ใครได้มากกว่าคนนั้นก็เป็น
คนนั้นก็เป็น
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
ไม่ใช่มารวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็มากกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะก็คือว่า
ต่างคนต่างเดิน
รวมไทยสร้างชาติต้องมากกว่าแล้วถึงจะเป็นแกน
แต่ถ้าพลังประชารัฐ
มากกว่า
เป็นแกน
ป้อมเป็นแกน
ชัดเจนอันนี้จริงไหมวันก่อนผมกับพี่โอเนี่ยไปสัมภาษณ์ลุงป้อมมา บอกว่าลุงป้อมบอกว่าก็คุยกันกับตูแต่คุยกันแล้วว่าถ้าใครเสียงมากกว่าให้คนนั้นจัดตั้งรัฐบาลก่อน
มันก็ตาม
คุยกันจริงไหมจริงไหมแบบนี้
คุย
แบบนี้ครับ
คือท่านไม่ได้คุยกับผมโดยตรงไง ท่านก็พูดในที่หลายๆคนนั่งอยู่ท่านก็พูด
ก็พูดได้ยิน
ก็พูดได้ยินผมก็ได้ยิน
ได้ยินไหมได้ยิน
<laughs>
คือใครคะแนนมากก่อนก็ไปจัดตั้งก่อนไปร่วม
ตามสบายใจเถอะ นะอะไรไปเกิดขึ้นก็ได้ไม่รู้เข้าใจไหม
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยหลังการเลือกตั้งจะเป็นแนวนี้ไหมในจุดยืนของท่านนายก
ยังไงนะ
ในจุดยืนของท่านนายกว่าพอหลังการเลือกตั้งใครได้มากก็คนนั้นก็จัด
ผมว่าเมื่อเช้าก็มีข่าวว่าช่องไหนก็ไม่รู้นะมันมีอีกหลายสูตรนะ มันมีพรรคร่วมมาอีกด้วยไง พรรคอื่นด้วยถ้าเกิดมารวมพรรคแล้วเขาได้มากกว่าแล้วเขาพร้อมจะเสนอใครก็ได้นะ ใช่เปล่า แต่ผมก็ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เปล่าผมไม่แน่ใจไง
หลักคิดของนายกคือถ้าใครได้เสียงข้างมากคนนั้นควรเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลไหม
นี่นี่ผมพูดเฉพาะพี่ป้อมเลย
นี่สองคน
ผมพูดเฉพาะพี่ป้อม
สองลุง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 
เพราะพี่ป้อม ท่านก็พร้อมจะเป็นนายกใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วในพรรคก่อนหน้าที่ผมออกมาก็ในพรรคเขาก็มีนายกในใจเขาสองคนไงสสใช่ไหมผมก็ถึงเวลาของพี่ก็เชิญตามสบายแล้วกัน แล้วผมออกมาเอง
นี่พูดพี่แบบนี้
เปล่าสิ ผมก็พูดมันไม่ใช่แบบนี้แหม นี่ฉันพูดกับน้องนุ่งฉันก็พูดได้ พูดกับพี่ถ้าก็พูดคนละอย่างเรียบร้อยพูดกับพี่ ก็พี่พร้อมจะเป็นน้ำตรีพี่ได้ไม่จะได้สบายใจนะพี่นะ เพราะคนในพรรคก็มีสองคนไง ผมด้วยพี่ป้อมด้วยอะไรทำนองเนี้ยผมก็บอกว่าเพื่อความสบายใจผมออกกันแล้วกัน ก็แค่นั้นแล้วก็จบ แล้วก็ผมก็บอกว่าอย่าไปให้ร้ายกันนะก็ขอร้องกันผมกับพี่ก็ไปทำเพื่อประชาชนกันไปหาเสียงแล้วก็ว่ากันไปใช่ไหม
โอ้นี่เป็นความรู้สึกของน้องผมก็ถาม
แล้วท่านตอบว่าไงตอบตรงกันป่ะล่ะ
ตอบตรงกัน
ตอบตรงกันพี่ป้อมบอกว่าชวนแล้วชวนมาอยู่นี่แหละ แต่
เปล่าแต่คราวนี้
ตัดสินใจของเขา
เขา ท่านชวนผมเนี่ยแต่ลูกน้องไม่ได้ชวนผม
อันนี้ตรง
ไอ้นี้ตรงกัน
พี่ป้อมบอกว่างี้พี่ป้อมบอกงี้ ก็บอกว่าชวนมาแล้วมันอยู่นี่
ทำไมหัวหน้าพรรคลุงป้อมสั่งลูกน้องไม่ได้เนี่ยสงสัยผมสงสัยเรื่องนี้แหละไม่ใช่สงสัยตรงไหน
ก็บอกครับบอกตู่บอกว่าให้ดูแลคนอื่นด้วยเหมือนอะไรบอกงั้นพี่ดูแล้วกันนะ
ก็ท่านก็พูดวันนั้นท่านก็พูดอีกทีท่านก็บอกว่าใครคะแนนมากก็ได้เป็นนายกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดมีคนได้หลายคนก็ไม่เห็นมีใครตอบอะไรนี่ <laughs> ก็ผมก็ไม่ตอบอะไรผมก็นั่งเฉยผมพูดไปแล้วไงสองคนถ้ามันเกินสองคนขึ้นไปเนี่ยก็แล้วแต่คนอื่นพูดบ้างผมไม่พูด ถูกป่ะล่ะไม่ได้ทะเลาะกับเขาไม่ได้อะไรกันเลยนะทั้งหมดไม่มีอะไรโธ่
แต่หลังจากนั้นก็มีภาพไอ้คุณอนุทินนั่งทานข้าว
อ้าว
หลังจากวันนั้น
อนุทินน่ะเหรอ
ครับ
แล้วเขาทำงานอยู่กับผมก่อนหรือเปล่าล่ะ
ใช่ใช่
ทำอยู่
แล้วเขาจะทำต่อเปล่ายังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่รู้ว่าจะทำต่อ
เขาทำแล้ว
กับพี่ตู่หรือเปล่า
ก็วันนั้นก่อนเขาไปหาพี่ป้องเขามาหาผมก่อนอยู่แล้ว เป็นไงล่ะ
เขาเล่นสองหน้าสิ
ไม่ใช่เขาเคารพพี่สองคนไง
ก็ลูกพี่สองคนใช้
คนเรามีพี่มีน้องกันหลายคนญาติ
ลุงโอคุณพูดผิดเล่นสองหน้าไม่ได้คบพี่สองคน
ออกครบซ้อนนะสิ
ครบตอน ถ้าประเมินเหรอก็เมื่อกี้เราบอกแล้วไงเราคุยกันแล้วใช่ไหมว่าแต่ละภาคมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
บางภาคก็ชอบเรารักเราบางภาคก็กลางๆบางภาคก็ไม่ชอบใช่ไหม แต่วันนี้ผมก็คิดว่า คนอีกส่วนที่บอกผมก็คาดหวังกับคนที่ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกมาคนที่อยู่เงียบๆอยู่ตรงกลางเนี่ยเขายังไม่รู้จะเลือกใครอยู่ผมคิดว่าเขาตัดสินใจไปแล้วล่ะแต่เขาจะไม่พูด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็คาดหวังว่ามันน่าจะดีขึ้น ถ้าพูดถึงว่าตอนแรกผมมาผมก็ทุกคนก็ดูถูกผมว่าไม่น่าได้ถึง20บ้าง5คนก็ไม่ถึงบ้าง25ก็ไม่ถึงบ้างตั้งนายกไม่ได้อะไรทำนองนี้แต่ผมว่ามันตั้งได้แล้วนะ
ครับ มันไต่ขึ้นเรื่อยๆครับ
มันก็ไต่ขึ้นเนาะ พอไต่ขึ้นกันด่าถูกด่ามากขึ้นธรรมดา ก็ต้องยอมรับสภาพเพราะนี่นักการเมือง อย่าใช้คำว่าด่าเลยเขาถูกต่อว่าถูกอะไรเนี่ย
เขาตอบว่า
แน่นอนแน่นอนท่านนายกต้องมีตัวเลขในใจทีมยุทธศาสตร์ทีมพรรคต้องมีตัวเลขในใจแล้วถึงวันนี้เพราะไต่ขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ท่านนายกพูด
ก็ดูจากโพลของอยู่ก็
40 50
ใช่ไหมก็โพลของอยู่ก็ได้นะ40 50นะ
ได้
ถ้าได้มากกว่านั้นสัก100ก็ดีนี่ เชียร์หน่อยดิ
ก็ต้องออกแรง ปัญหาของท่านนายกคืออย่างนี้ท่านนายกประเมินไหมว่าคนเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าท่านนายกเคยเป็นมิตรเขาแต่ตอนนี้ท่านเป็นศัตรูโดยตรงของเขา
ผมไม่ได้คิด
เพราะท่านก็ไปแย่งพื้นที่เขาท่านไปแย่งสสเขาท่านไปแย่งตัวเขาอะ
เอ๊ะคิดได้ไงมันเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ
เอาก็เขาคิดถึงความเป็นเจ้าของก่อนนะ
แล้ว อ้าวแล้วประเทศไทยนี่เป็นของใครอะ
ก็เป็นของประชาชน
ประเทศเป็นของใคร
70 ล้าน70 ล้านคน
แต่บางคนก็เลือกตั้งก็คือเลือกตั้งถ้าไม่มีเลือกตั้งผมจะไปยุ่งกันทำไม ถูกไหมเล่าเพราะนั้นวันนี้ผมก็เขตใครก็เขตใคร
ก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
แต่ประชาชนต้องเป็นคนเลือก
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเอาละ จะโกรธผมจะให้รักผมเหรอ พื้นที่อยู่ผมไม่ต้องไปเหรอ แล้วก็เป็นคนที่ผมดูแลเปล่าเรา
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้
ที่ผ่านมาผมดูแลเขาหรือเปล่าเรา
อืม
ใช่ไหมทุกจังหวัดบางทีผมไปก็ไม่เห็นมีสสพรรคเก่าผมสักคนเลยมารับผม ไม่มีจริง
<laughs> นี่ไงเขาก็บอกมิตรเป็นศัตรูแล้วไม่ไปรับแล้ว
ก็ไม่มี ก็พรรคนี่เป็นพรรคใหม่นี่เป็นพรรคใหม่
กลายเป็นศัตรูกลายเป็นมิตรมิตรกลายเป็นศัตรูดีอยู่นานไปเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ เขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะ
ถูกไหม
เขาประเมินว่าอย่างนั้น ท่านนายกประเมินยังไงว่าตอนนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ย มันเป็นพรรคที่ท่านนายกบอกว่าตั้งใหม่นะอาจจะมีคนเก่ามาผสมผสานจากหลากหลายพรรค แต่ตอนนี้ ท่านคิดไหมว่าตัวรวมไทยสร้างชาติเนี่ย เป็นพรรคที่ใช้ต้นทุน พี่ตู่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์มากที่สุด
ก็ต้องให้กำลังใจเขานะบรรดาสสเขาก็จำเป็นนะเนาะ ผมก็บอกเอ้ยใช้ได้เลยผลการอะไรที่เราทำไปแล้วเนี่ยไปประชาสัมพันธ์ด้วยเพราะบางคนก็เป็นหน้าใหม่ไง แล้วบางทีเข้าไปพื้นที่ที่เสือดุไง ใช่ไหมก็เราผมไปอ้างไว้หน่อยว่าเอ้ยนี่ตัวเลือกของเรานะเพราะนั้นแต่ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับเขากับฝั่งโน้น
ครับ
เพราะนั้นอยู่ก็เอาเราไปอ้างได้ว่าเราก็บอกแล้วบอกเราไม่ทะเลาะกับใคร เพราะนั้นอย่าเอาผมไปทะเลาะกับคนอื่นคนอื่นอย่ามาทะเลาะกับผม เพราะต่างคนก็ทำการเมืองไปสิ
แล้วให้ประชาชนเลือก
ก็ใช่ไหม ก็แค่นั้นแหละ
แต่ส่วนหนึ่งเพราะฐานเสียงมันใกล้เคียงกันทั้งเนี่ยรวมไทยสร้างชาติ
ด้วย
รวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์พลังประชารัฐภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาคืออยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย
คือทุกคนก็เป็นพรรคร่วมกันทั้งหมดแหละ
ครับ
ก็ให้เกียรติกันและกันมาทุกหัวหน้าพรรคทุกพรรคอ่ะ ในฝ่ายร่วมรัฐบาลนะ ก็วันนี้เขาบอกเขาก็ยังโอเคกับผมอยู่ในเรื่องของส่วนตัวนะ
ครับ
แต่ในเขาบอกว่าช่วงเลือกตั้งก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านนายกอะไรทำนองนี้นะ แต่คราวนี้เขาก็บอกว่าที่ทำมาผ่านมาเนี่ยก็ทำงานได้สำเร็จก็เพราะผมนี่แหละเพราะผมเป็นคนให้เกียรติคน ใช่ไหมผมก็ให้เกียรติทุกคนนั่นแหละทุกคนปรึกษาผมได้พบผมได้ตลอดเวลาและผมไม่ใช่คนไปสั่งเขาทำโครมครามที่มันผิดๆถูกๆผมทำให้เขาติดคุกก็เปล่าเรา
ไม่
ผมทำให้ใครติดคุกไหมล่ะ
ก็ยัง